อัตสะปุตตาอ่านิมนต์สมณเณรคุณานนท์ครับ
ครั้งนั้นปุตตานุบุตรทั้งหลาย อัสสะ นาสารสัตว์ของไมพานนั้น คัตวาไปแล้วเคหังสู่เรือนวัตวากล่าวแล้วอิติว่า ปิตาว่าบิดาโนของเราทั้งหลายกิรายติประพฤติช้าอยู่ กิงกรณาเพราะเหตุอะไรทุกโขนอเลอิติดังนี้ มาตารังเปสิตา
เดี๋ยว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  อ่า อันนี้มันคนละประโยคใช่ไหม อารับิดาของเราแล้วพุทธช้าอยู่อันนี้ต้องขึ้นมาทานมาใหม่
อกิงกระนังอันว่าเหตุอะไร นุโขนอเลวิติจักมีปิติดังนี้
อืมครับ
มาตลาเปสิตา ผู้อันมารดาส่งไปแล้ววัจนีนะด้วยคำมิติว่า ตุมเหตาตาเนี่ยพ่อทั้งหลายตุมเหอวัทั้งหลายคัจฉะจงไป สัมมิกังสู่สำนักปิตุของบิดาปิติดังนี้ อาทายะถือเอาแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายอัตวาไปแล้วที่สวาเห็นแล้ว ปิตรังซึ่งบิดาตถาที่ตามผู้ยืนแล้วอย่างนั้น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอายังสมโนอันว่าสมณะนี้ ปัจจามิโตเป็นปัจจามิ ปิโตแห่งบิดาโนของเราทั้งหลายพอมิติจะเป็นมิติดังนี้ สัตตปิชนา เป็นชนแม้เจ็ด พุตวาเป็น อากันทิตวาว่ามาแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลาย ปิตาว่าบิดาเนสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น ทิโตยืนแล้วยะถาฉันใด อัตทางสุได้ยืนแล้วตถา ฉันนั้นเอวะนั่นเทียวพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า อาถาครั้งนั้นมาตาว่ามารดาเนสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า ปิตาว่าบิดาปุตตาบุตรทั้งหลายจิรายติประพฤติช้าอยู่กิงกรณาอันว่าเหตุอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ไม่ใช่เป็นหนึ่งประโยค มันเป็นประโยคเดียวกันแต่ว่า อ่าจะแปลว่าอะไรดีอ่ะ แปลทีหลังอ่ะ พระพุทธช้าอยู่ กิ้งก็ มาได้สองอย่างจะแปลว่าเพราะหรือจะแปลว่าพระพุทธช้าอยู่กิงนุโขทำไมหนอแลอืมอย่างนี้หรือเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุอะไรหนอแลก็มีสองอย่างอืม
กิงนุโข
อืม
ไม่นอเล
อืม
ปิติดังนี้ พันตวาไปแล้วสัตทิงกับสุนิสาหิด้วย หญิงสะใภ้ทั้งหลายสัตหิเจ็ด ที่สวาเห็นแล้วเตชเนซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นตถาทิเตผู้ยืนแล้วอย่างนั้น จินเตตวาคินวิติว่า อิเมชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ อากัตทิตวาทิตายืนข้ามาแล้วสนุนี้ซึ่งชนทั้งหลายการสาเพื่อใครโหนอนเลติดังนี้ โอโลเกตีแลดูอยู่
กั กัสสานุโขแปลว่าอะไรนะ
กัสสะ เพื่อใคร
อ๋อ
เพื่อใครหมอเล
โอเค
โอโลเกตีแลดูอยู่ทิสวาเห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ปักไคหะประคองแล้วมาหาซึ่งแขนสาย อากาสีได้กระทำแล้วหาสัทธังซึ่งเสียงใหญ่อิติว่า ตุมเหอันทั้งหลาย มาเมปิตลังนาเสถะ ขอจงอย่ายังบิดาของฉันให้ชิบหาย มาเมเอ่อตุตุเหทั้งหลายมาเมปิตลังนาเสถะ ขอจงอย่ายังบิดาของดิฉันให้ชิบหายอิติดังนี้ กุกุตมิโตอันว่าในพรานชื่อว่ากุตมิตสุตวาฟังแล้วตังสัทธังซึ่งเสียงนั้น จินเตสิคิดแล้วอิติว่า อาหังอาหังนั้นว่าเรานาโถเป็นผู้ชิบหายแล้ววตะหนอ อัมหิย่อมเป็น กีระได้ยินว่าเอสาสมโนวันว่าสมณะนั่น สัสโรเป็น พ่อตาเมของเรา โหติย่อมเป็น อาโห โอกัมมันอันว่ากรรมภาริยังอันหนักมยาอันเรากตังกระทำแล้วอิติดังนี้ ปุตตาปิเมอนุบุตรทั้งหลายอัสสะอุปมิตสะของในพรานชื่อว่ากุตมิตรนั้น จินเองสุคิดแล้วอิติว่ากีระได้ยินว่าเอสะสมโนว่าสมณะนั่น อายโกเป็นตาโนของเราทั้งหลาย โหติย่อมเป็น อโหโอกัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนัก มยาเรากระตังกระทำแล้วอิติดังนี้ ปุตมิโตวันว่า
เดี๋ยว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 ตรงนี้จะโยกอะไรมา
มยากระตัง
อันนี้ต้องโยก ตัวนมิตาที่เป็นพหุวจนะนะเพราะว่าบุตรหลายคน อันเราทั้งหลาย
อัมเหหิ
อืมอัมเหหิ
อัมเหหิกตัง
ใช่
กุกุตมิโตวันว่าในพานชื่อว่ากุตมิตอุปัฏฐเปสี เข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตา มนสิกาเลนะด้วยมนสิการอิติว่า ยังสมโนว่าสมณะนี้สัสสุโรเป็นพ่อตาเมของเราเมของเรา โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปุตตาปิเมอันว่าบุตรทั้งหลายอัสสะกุกุมิตสะของในพานชื่อว่ากุตมิตนั้น อุปัฏฐเปสูงเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตา มนสิกาเรนะด้วยมนสิการอิติว่า อยังสมโนว่าสมณะนี้ อายโกเป็นตาโนของเราทั้งหลาย โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นวาจาว่าเศรษฐีตีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีมาตาผู้เป็นมารดาเนสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหเราทั้งหลาย ฉัตเตตวาทิ้งแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายขิปปัง พัน ปิตารังยังบิดาเมของเรา อมาเบถาจงให้อดโทษอิติดังนี้
อ๋อจบตรงนี้โอเคครับ เดี๋ยวมาทวนก่อนแล้วกันจะได้ไม่ไม่ลืม อ่าหน้านี้ หน้านี้ก็ก็ดูดีนะถ้าออกมันก็ออกได้อยู่สำหรับให้ให้แกะไปได้เรื่อยๆมันก็ไม่มีศัพท์ยาก เพียงแต่ว่า อ่ามันมี มันอาจจะมีอิติ อ่าไปเรื่อยๆอ่าโดยที่ยังไม่ค่อยจบคุมภาคเท่าไหร่ ดูใหม่นะครับตรงนี้ อ่าอาถาครั้งนั้น ก่อนจะแปลเราก็ต้องดูว่าอะไรเป็นตัวประธานอะไรเป็นกริยาคุมภาค ฉะนั้นประโยคนี้คือปุตตาเป็นตัวประธานกริยาคุมภาคนี่อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยคืออัถังสุ เราก็จะแปลมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอประโยคแทรก ประโยคแทรกอ่าเป็น อ่าประโยคแทรกที่มีประธานและกริยาคุมภาคแล้วก็แปลประธานและกริยาคุมภาคของประโยคอ่าแทรกให้หมดก่อนได้ ครั้งนั้นปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาสะกุกตะมิตสะของนายกุกตมินั้น คันตวาแปลแล้วเคหังสู่เรือนแต่ก็วัตวากล่าวแล้ววิธีว่า ปิตานบิดาโนของเราทั้งหลายจีรายติประพฤติช้าอยู่ อ่าประพฤติช้าอยู่ใครจะแปลว่าย่อมประพฤติช้าก็ได้ ติ วัตมนาออกก่อนก็ย่อมออกทีหลังก็อยู่ได้ ส่วนกิ่งนุโข กิ่งที่อยู่ในประโยคคำถามอะไรพวกเนี้ยกิ่งอ่ะโดยมาก อ่าถ้าจะมันต้องการจะเป็นปุจฉนัตถะ อ่า ของประโยคใดก็แล้วแต่มันต้องวางไว้ต้นประโยคฉะนั้นตัวนี้มันอยู่ข้างหลังก็แปลว่ามันจะมีอีกหนึ่งประโยคฉะนั้นประโยคนี้ก็ต้องขึ้นประธานมาใหม่ก็คือ อ่ากรณาอันว่า เหตุกิ่งนกโขอะไรหนอแล แล้วก็ใส่พระวิติคุมภาคมาพระวิติจักมี อิติดังนี้ แต่ถ้าใครนึกไม่ได้ก็อาจจะเป็นประโยคลิงคถะอันว่าเหตุอะไรหนอแลก็จบตรงนี้ก็ได้ก็เป็นลิงคถะแต่นึกจำได้ว่าอ่าใส่พระวิติมาจะดีกว่านะก็ใส่อันว่าเหตุอะไรหนอแลจักมีดังนี้ แล้วก็มาตราเปสิตา ผู้อันมารดา ส่งไปแล้วผู้อันมารดาส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำมิติว่า อ่าฉะนั้นตัวที่เปติคือวัจเนนะ อ่าผู้อันมารดาส่งไปแล้วเปสิตายังเป็นวิเศษณะของปุตตาอยู่นะ แต่ว่าตามปัจจัยก็ถือว่าเป็นกิริยาระหว่างในประโยคได้ แต่ว่าทำหน้าที่วิเศษณะของตัวประธานเท่านั้นเองผู้อันมารดาส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำมิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตุมเหว่า อ่าอันว่าเจ้าทั้งหลายขยถะจงไปสนิกังสุตนะปิตุของบิดาดังนี้ แล้วก็อาทายะ ถือเอา อันนี้อาทายะตัวเนี้ยอ่า มันก็เป็นได้สองอย่างใครต้องการจะเป็นทำเป็นสมานะก็ไม่ออกคำแปลว่าแล้วถ้าจะเป็นบุพะก็ออกแล้วก็ได้คือถือเอาซึ่งธนูทั้งหลายไปแล้ว หรือถือเอาแล้วซึ่งธนูทั้งหลายไปแล้วเลือกได้แล้วแต่ใครจะจำอะไรได้ ทิศวาเห็นแล้วปิตรังซึ่งบิดาตถาทิตังผู้ยืนอยู่แล้วอย่างนั้น แล้วก็ใส่จินตวามาก่อนคิดแล้วอิติว่า อายังอายังตัวนี้ก็ คำกลางๆอันว่าชนนี้อันว่าสมณะนี้ในที่นี้ ยกสมณะจะดีกว่าอายังสมณะว่าสมณะนี้ปัจจามิโตแปลอะไรเป็นข้าศึกหรือเป็นปัจจามิตร ปิตุแห่งบิดาโนของเราทั้งหลายพุติจักเป็นอิติดังนี้ เราใช้จินตวาเป็นตัวเปิด แล้วต่อมาเนี่ยเราเจอสตปิชนาเนี่ยคนก็ อ้าวนี่ตัวประธานนี่นะ เอาว่าชนทั้งหลายแม้เจ็ดไม่ใช่นะก็บอกว่า ประธานมันคือบุตตาข้างบนเนี่ย อาถังสุขยกุมภาคฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ใช่ตัวประธานฉะนั้น ถ้าไม่ใช่ตัวประธานจะทำยังไงอ่ะก็ต้องทำตัวเนี้ยเป็นวิกติกตา แทนก็คือไม่ใช่เป็นตัวประธานอย่ายกขึ้นเป็นตัวประธานนะไม่ปิดสัมพันธ์ก็ปิดปอได้ก็เป็นชนแม้เจ็ดเป็น หรือใครอยากจะแปลเป็นวิสุนะผู้เป็นชนแม้เจ็ดอ่ะกำลังเสริมตัววามาก็ได้แต่ว่าจะแปลเป็นก็จะดูดีมากเป็นชน ตัววิกติกตาไม่ต้องออกคำแปลว่าทั้งหลายเป็นชนแม้เจ็ดอุตวาเป็น อากาศตวาคล่ามาแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลาย ส่วนพุทธานุภาเวนะนี่มันเป็นจยพัฒน์มันต้องแปลเข้ากับกิริยาข้างล่างฉะนั้นเรายังไม่ได้แปลกริยาข้างล่างพุทธานุภาเวนะต้องเก็บไว้ก่อน แล้วก็มีประโยคยถาแทรกมาคือตั้งแต่ยถาเนสังปิตาทิโตเนประโยคแทรกเข้ามาก็แปลประโยคเขาก่อน บิดาว่าบิดาเนสังชนานางของชนทั้งหลายเหล่านั้น หรือของบุตรทั้งหลายเหล่านั้นอ่ะข้างกลางก็ชนของชนทั้งหลายเหล่านั้น ทิโตยืนอยู่แล้วยถา ฉันได้ อถังสุได้ยืนอยู่แล้วตถายวะฉันนั้นนั่นเที่ยวเราค่อยแปลอนุภาอนุพุทธานุภาเวนะท้ายสุดเลยด้วย อนุภาพของ พระเจ้า ก็เราแปลว่ายถาว่าแปลว่าโดยประการใดตถายวะตัวนี้ก็แปลว่าโดยประการนั้นนั่นเที่ยวฉะนั้นได้สองอย่าง อันว่าบิดาของชนทั้งหลายเหล่านั้นยืนอยู่แล้วโดยประการใดอ่าได้ยืนอยู่แล้วโดยประการนั้นนั่นเที่ยว ด้วยอนุภาพของพระเจ้าฉะนั้นถ้าแปลว่าโดยประการใดตถาต้องแปลโดยประการนั้นถ้าแปลว่าฉันใดตถาต้องแปลว่าฉันนั้น อ่าให้คล้องกัน อันทะข้างนั้นมาตานว่ามารดาเนสัง ชนานางของชนทั้งหลายเหล่านั้น อ่าเกียรติคุณภาพของมาตามันอยู่ตรงไหนนี่อากาศสีข้างล่างนี่ฉะนั้นเลขนอกที่ยังไม่ถึงอากาศสีห้ามขึ้นประธานมาอีก อ่าเลขในขึ้นมาได้แต่เลขนอกอย่าเพิ่งขึ้นมาอันว่ามารดาของชนทั้งหลายเหล่านั้น จินตวาคิดแล้วอิติว่า ปิตานว่าบิดาปุตตานว่าบุตรทั้งหลายถ้าว่าประโยคนี้มีตัวประธานสองตัวคือ ปิตาและปุตตา เวลาตะบังก็ปิตาก็ดีปุตตาก็ดีสิกตาในจิรายันติจิรายันติอายบทกตุวจกอันว่าบิดาเป็นเอกะปุตตาและบุตรทั้งหลายเป็นพหุ จิรายันติประพฤติช้าอยู่ กิงนุโข ทำไมหนอแหล่หรือเพราะเหตุอะไรหนอแหล่ถ้าเป็นกิงนุเอ่อมันก็ เอ่อถ้าแปลว่ากิงนุโขทำไมหนอแล อ่ากิงนุสองสองก็เป็นปุจจนถะ โขศัพท์ก็เป็นวัจนาลังกาละแต่ถ้าเกิดแปลว่าเพราะเหตุอะไรหนอแล กิง จะสบันเป็นเหตุได้ก็คือเหตุในเกียร์กุภาค นุศัพท์ก็เป็นปุจจนถะ ฉะนั้นเลือกเอา เลือกเอาดูดีๆนะครับอ่าดูบนกระดานก็ได้ใครอย่าวาดรูปภาพนะอืม อืม อ่า เดี๋ยวให้ท่านคุณคำดูที่ข้างหน้ามีใครวาดภาพไหมอืม อืม มีใช่ไหม ไม่มีโอเคต่อ แล้วก็ดังนี้คันตวาไปแล้วสถิงกับแล้วก็สตหิสุนิสาหิด้วย หญิงสะใภ้ทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วเตก็ยกชเนเข้ามาเป็นทุยายพัดซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นตถาทิเตผู้อยู่แล้วอย่างนั้น แล้วก็มีเลขในเลขในเราจะสังเกตเลขในได้ยังไง มาเห็นไหม มันก็มีพวกบุรุษสรรพนามที่เป็นอะไรพวกอ่าตะวังตุมเห อาหางมะยังหรือเป็นนิพพานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุรุษสรรพนามมันอยู่เลขในหรือมันมีนุ นุเงี้ย นุมันก็ใช้นามของปุจจนัตถะมันก็ชอบไปอยู่ในเลขในไม่อยู่ในเลขนอกฉะนั้นเจอนุเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยอ่าแล้วก็แปลว่ามันคือเลขในแน่นอนนุมันจะวางเป็นตัวที่สองของประโยค อ่ามันไม่วางเป็นตัวอื่นไม่ได้เนี่ยเห็นไหมนุเห็นนุเมื่อไหร่ก็แปลว่าหรือเราจะสังเกตเลขในได้ไง หรือว่าจะกำหนดประโยคใหม่ได้ยังไงก็คือพวกนุเนี่ยปณะเนี่ยมันต้องวางเป็นตัวที่สองของประโยคฉะนั้นตัวที่หนึ่ง ก็รวม อ่าก็คือเป็นของประโยคนั้นไปด้วยฉะนั้นตัวนี้ก็คือประโยคใหม่ก็คือคิดแล้วว่า อิเมชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ ธนูนี้อากัตทิตวาติตา ยืนคล้ามาแล้วซึ่งธนูทั้งหลายคือคำว่าอากัตทิตวากับติตาเนี่ยมันเป็นกริยาที่ทำพร้อมกันไงเขาเลยเอาอากัตทิตวาเป็นสมานกาลกริยาในติตาคือแปลพร้อมกัน ยืนอ่ายังไง ยืน คล้ามาแล้ว อ่าซึ่งธนูทั้งหลาย กาสานุโขเพื่อใครนอแลดังนี้แต่ถ้าใครแปลอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ อ่าแปล เป็นปกติเหมือนสำนวนบ้านๆก็ได้สำนวนแบบเราเองคือข้ามมาแล้วซึ่งธนูทั้งหลายเพื่อใครนอแลยืนอยู่แล้ว อย่างเงี้ยข้ามมาแล้วซึ่งธนูทั้งหลายเพื่อใครนอแลยืนอยู่แล้ว ก็ก็ได้อยู่ ดังนี้แต่ถ้าเกิดจำได้ก็ยืนข้ามมาแล้วซึ่งธนูทั้งหลายเพื่อใครนอแลดังนี้ เห็นแล้วซึ่งพระศาสดาโอโลเกตีแลดูอยู่ เห็นแล้วซึ่งพระศาสดาปักไคหะ ไปไคหะแปลว่าอะไร ประคอง ประคอง แล้วนี่เป็นอะไรปัจจัยปักไคหะ ปักไคหะทำไมแปลว่าแล้วได้เป็นอะไรปัจจัย ไหนรัตวาปัจจัยอยู่ตรงไหน อ่ามันตะหรือตะวากันแน่เอาดีๆฮะอ้าวท่านตรงนี้ยังบอกว่าตะปัจจัยอยู่เลยท่านสอนเพชรอ่ะ อ่าแล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ เอาอากาศิเป็นโอ ฮะ
กินเมื่อคืน
อ่ะอ่ะ หรือว่าเอาอาสิเป็นโอเป็นไปใครขับไปเลย
เป็นยาก
นี่ไง
ยากกับที่สุดท้าย
มันก็คือตัวนาที่ปัจจัยเอาตวาก็ได้อ่ะก็คืออุปสรรคอยู่หน้าแปลงตัวนาทิ อ่าเป็นยะเอาเอาตัวว่าเป็นตัวนาทิแล้วกันตัวแบบนี้แล้วก็แปลงยะ กับหะเป็นยะหะ ปักไขหะก็ซ้อนคอควายไปตัวหนึ่งฉะนั้นตัวนี้ก็คือประคองแล้วออกคำว่าแล้ว คือเวลาถึงเวลาสัมพันธ์อ่ะกลัวจะสัมพันธ์เป็นวิเศษณะของตัวประธานนะสิ ว่าเออตับปัจจัยหรือเปล่าไม่ใช่นะคือตวาปัจจัยเป็นปุพพะ อันนี้ประคองแล้วพาหา ซึ่งซึ่งอะไร แขน พาหาใจอย่างใคร ฮะพาหาใจอย่างใคร แจกกัญญาถูกไหมกัญญาที่เป็นทุยายพัฒว่าไงนะเอกะและพหุ ฮะเอาเฉพาะทุติยพัฒที่เป็นเอกะและพหุ ไม่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมัยพัฒไม่เอา ฮะกันยัง กันโย กัญญาฉะนั้นคือพาหังพาหาโยพาหาก็เป็นทุติยพัฒได้ประคองแล้วซึ่งแขนทั้งหลายแล้วก็อากาสีตรงนี้ ได้กระทำแล้วมหา สัทธังซึ่งเสียงใหญ่ติว่า ประโยคนี้ถ้าผิดก็ผิดสองปอถ้าแปลผิดประโยคนะฉะนั้นนาเสถะก็คือเป็นเหตุกัตตุวาจกก็คือเนปัจจัย แล้วก็นัสธาถะของปัญจมีพัฒ เราแปลไปทีละตัวไม่ต้องไปแปลโลกโลดโผนก็คือตุมเหมวะทั้งหลายปิตรังยังบิดาเมของเรามานาเสถะจงอย่าให้ชิบหายตุมเหมวะทั้งหลายปิตรังยังบิดาเมของเรามานาเสถะจงอย่าให้ชิบหายอิติดังนี้ กุตมิตวมนายกุกตมิตนี่สุตวาฟังแล้วตั้งสัทธังเสียงนั้นจินใจสิกินแล้ว อิติว่าเปิดถึงตรงนี้ แล้วมาดูเห็นไหมเขาวางนัตโถวัตตะอัมหิ ประธานไม่มีก็ดูจากอัมหิได้อาหารว่าเรา นัตโถ เห็นไหมเราใส่อัมหิมาก็เอานัตตะปัจจัยตัวนี้คือนัตโถนี่นะเป็นวิกฤติกตาเป็นผู้ชิบหายแล้ววัตตะเนาะอัมหิ ย่อมเป็น แล้วก็กิระได้ยินว่าสสุโรเมเอสะอะไรจะเป็นตัวประธาน นะ เอสะสมณวนว่า สมณะนั่น แล้วอะไรกินได้ยินว่าว่าสมณะนั่นสสุโรเป็นอะไร
เป็นสัสโร
เป็นตา เป็นพ่อตาเม ของเรา แล้วก็อะไรก็ว่าโหติย่อมเป็น แล้วแปลอย่างอื่นได้อีกไหมเนี่ย ได้ยินว่าอันว่า พ่อตา เป็นสมณะเป็นอันว่าพระตาของเราเป็นสมณะนั่นย่อมเป็นได้ไหม ฮะ ก็ได้นะ อ่าอันว่าได้ยินว่าอันว่าพ่อตาของเราเป็นสมณะนั่นย่อมเป็นมันก็ยังได้แต่ว่า ถ้าจะถ้าจำได้ก็อันว่าสมณะนั่นเป็นพ่อตาของเราย่อมเป็น แล้วก็เอาโห โอ้ โอ้ตัวนี้เรียกชื่อสมันได้กี่อย่าง สองอย่างอะไรบ้างอันนี้อะไร
เสียใจ
อันนี้คือดีใจใช่ไหม
เสียใจ
อ่าเสียใจว่าไงโหสับเสียใจว่าไง สังเวคทะฉะนั้นเวลาเจอโหที่อยู่ในที่ที่เกี่ยวข้องกับรู้สึกสลดผิดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นโหสับก็เป็นสังเวคทะ ไม่ใช่ดีใจเนี่ยมันเสียใจนะโอ้ ภรรยาว่ากรรมอ่ะกรรมานว่ากรรมภรรยาอันหนักมายาอันเรากระตังกระทำแล้วอิติดังนี้ ปุตตาปีแม้นว่า บุตรทั้งหลายอาสะก็โยกกุกตะมิตรสะของนายกุตมิตรนั้นจินตยิงสุคิดแล้วอิติว่ากีฬาได้ยินว่าเอสะสมโนอันว่าสมณะนั่น ไอยโกเป็นตาอันนี้เป็นตานะโนของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็น แล้วก็อโหโอกัมมังอันว่ากรรมภริยังอันหนักอันนี้เขาไม่ใส่ตัวอนัปปิตากับกตังมานะเราต้องเพิ่มมา ฉะนั้นตัวอนัปปิตาในตัวนี้ อันนี้เป็นเป็นเป็นความคิดของบทหลายคนจากที่ข้างบนเป็นมายาของนายกุตมิตรข้างล่างต้องเป็นอัมหิ โออันว่ากรรมอันหนัก อัมหิอันเราทั้งหลายกระตังกระทำแล้วอิติดังนี้ กุกตมิตรว่านายกุกตมิตร อุปตเปสิเป็นกัตตุวจนะครับเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่ง เมตตาจิตหรือว่าซึ่งจิตมีเมตตา แล้วก็ตัวนี้ถ้าจำได้ก็ใส่มนสิการเรนะด้วยมนสิการว่า ถ้าจำไม่ได้ก็ใส่จินตเนนะมาด้วยความคิดว่าไม่ต้องคิดมาก จำได้มนสิการเรนะจำไม่ได้ ก็คือด้วยความคิดว่า หรือใครจะเปิดจินตตวาไปก่อนก็ได้ อ่า ก็คือ คิดแล้วว่าอันว่าสมณะนี้เป็นพ่อตาของเรา ย่อมเป็นดังนี้ก็ยังได้นะ แต่ว่าถ้าจำได้ก็ถามว่านายกุกตมิตรเข้าไปตามมาแล้วซึ่งจิตมีเมตตาด้วย อ่าหรือด้วยมนสิการหรือด้วยการกระทำไว้ในใจอิติว่า ยังสมณะสมณะนี้สตุโรเป็น อะไรพ่อตามีของเราแล้วก็โหติย่อมเป็นดังนี้ แม้นบุตรทั้งหลายของนายกุกตมิตรนั้นนี่ปัตเปสูงเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตาหรือทับศัพท์อะไรซึ่งเมตตาจิต ด้วยการกระทำไว้ในใจอิติว่าอายังขึ้นมาให้สมบูรณ์เหมือนประโยคข้างบนอันว่าสมณะนี้อายโกเป็นตาโนของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นดังนี้ เดี๋ยวประโยคต่อมาสิทธิทิตาเป็นตัวประธานนะไม่ใช่มาตานะมาตาจะเป็นวิเศษณะของตัวประธานอันว่าธิดาของเศรษฐีมาตาผู้เป็น มารดาในสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหะ กล่าวแล้วอิติว่า ว่ายังไงก็ดูจากคมาเปถะอันนี้ก็เป็นเหตุโอกาสก็ขึ้นตุมเหนว่า อ่านว่า อ่านว่าเจ้าทั้งหลายหรือว่าฮะพูดพูดกับลูกใช่ไหมหรือพูดกับทุกคน ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลาย ชนิตวา ทิ้งแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายกิปัง พลันปิตรัง ยังบิดาเม ของเราขมาเปถะจงให้อดโทษอิติดังนี้ฉะนั้นอย่าผิดปอเรื่องเหตุกตุวจกนะ ผิดปอ มันจะโดนไปหก เหตุกตุวจกด้านนี้มีกี่ตัวเห็นไหม มีตั้งนิดหนึ่งตัวสองตัว แล้วตอนนี้เป็นสามตัวเนี่ยถ้าผิดโซนเนี่ย จบ คือผิดแค่สองตัวมันก็ไม่รอดแล้วล่ะเพราะตัวอื่นมันต้องผิดสัมพันธ์หรือศัพท์อยู่แล้วถ้าผิดสามตัวนี่ก็ เออ วิชาแปลไม่ได้ซ่อมและจะไปซ่อมวิชาไหนพอวันที่สองว่าจะเอาสัมพันธ์ให้ได้สัมพันธ์ก็ไม่ได้อีกดูมาไม่ตรงเข้าไปไวยากรณ์อีก ไวยากรณ์น่ะผมนั่งนั่งรอเลยนะ ออกเร็วมากทำได้ทุกข้อไหมทำเสร็จหมดแต่ไม่ได้ทำรูปวิเคราะห์เลย เออเราจะรีบออกมาทำไม <laughs> รูปวิเคราะห์ไม่ได้เลย ให้มันได้อย่างนี้ เออ โอเคหน้านี้ก็ เท่านี้